หัวฉีดน้ำแบบที่ไม่ต้องเมื่อยในการกดอีกแล้วแค่เอานิ้วดันขึ้นไปมันก็จะเป็นการเปิดนะเวลาเราจะปิดเราก็แค่ดันลงมาปรับน้ำให้แรงขึ้นนะเราก็ปรับขึ้นไปช้าๆแบบนี้ต้องการให้น้ำมันเบาลงเราก็แค่เลื่อนลงแค่นี้มันง่ายแบบนี้เลยทุกคนถ้าเป็นรุ่นเก่านะเราต้องกดแบบนี้ใช่ปะแล้วถ้าเราอยากให้มันค้างนะมันจะมีตัวนี้ค้ำขึ้นมาเวลาจะเอากลับไปก็ต้องเอานิ้วงัดนะแล้วมันแข็งด้วยเวลาผู้หญิงใช้งานก็จะไม่ค่อยชอบนะพอมาเจอรุ่นใหม่แบบนี้นี่นิ้วเดียวเลยค่อยๆเลื่อนขึ้นไปง่ายๆแบบนี้เลยครับรูปแบบการฉีดน้ำเนี่ยปรับได้เก้าฟังก์ชันตรงนี้เลยมันแรงเนี่ยสามารถที่จะไปฉีดล้างรถได้เลยถ้าเราปรับแบบนี้ก็คือเราต้องการใช้น้ำระยะใกล้ๆเนี่ยเอามาล้างมือได้ไม่กระเด็นใส่หน้าเป็นแบบนี้เอาไว้รดน้ำต้นไม้ละอองฝอยละเอียดเลยต้นไม้ไม่ช้ำไม่ล้มด้วยเป็นฝักบัว shower ใช้อาบน้ำแทนในห้องน้ำได้เลยนะฟังก์ชันแฟตก็คือเป็นแผงแบนๆแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแนวกว้างแนวนอนใครชอบสายซ้ายสายขวานะก็ให้เลือกเป็นโหมดนี้เลยมันจะเป็นแผงแบนๆแนวตั้งแบบนี้สายซ้ายสายขวาอย่างนี้รดน้ำได้ทั่วไวด้วยนะครับหรือจะเป็นฟังก์ชันที่น้ำพุ่งลงแบบนี้เวลาเราจะรดต้นไม้รดน้ำใกล้ๆเราไม่ต้องไปกดหัวให้เมื่อยนะตัวนี้มันจะพุ่งลงให้เราเองเลยคล้ายๆ shower แต่เป็นแบบพุ่งไกลๆเอาไว้ฉีดล้างรถระยะไกลเฮ้ยสบายๆอยู่นะอันนี้โอ้โหฟังก์ชันมาโคตรครบเลยข้อต่อก็เป็นแบบปลดไวดันเข้าไปล็อกเลยจะปลดล็อกก็ดึงออกมาเขาออกแบบมาให้เราใช้งานง่ายแล้วเป็นพลาสติก พี วี ซี ที่แข็งแล้วก็ทนทานด้วยนะครับอันนี้และที่เล่ามาทั้งหมดนี้อยู่ในฝักบัวเก้าฟังก์ชันในราคาแค่แปดสิบกว่าบาทเท่านั้นทุกคนราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังได้นะครับใครอยากได้พิกัดสั่งซื้อตรงนี้เลยครับ